สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น Poco เอ็ม สาม นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ของคุณพิสมัยนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่านะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนนะคะ วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ หนึ่งจุดสี่ นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลองชาร์จแบบด่วนนะคะ อ่า อันนี้ ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสี่ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็บลูทูธนะคะ อ่า บลูทูธใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ตัวเครื่องสั่น ต่อไปเช็คสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ นี่สแกนนิ้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ นี่นะคะสแกนหน้า อันนี้สแกนหน้าได้นะคะ ปลดล็อกแบบสแกนหน้านะคะ อ่า สแกนหน้าได้นะคะ ก็ต่อไปสแกนลายนิ้วมือ ได้นะคะ ต่อไปวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ต่อไปวิดีโอกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไป จะมาดูกล้องวิดีโอกล้องหน้า นะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า นี่กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็ เลนส์กล้องหลังลูกค้าแตกมาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ โอเค อันนี้ไม่มีบันทึกเสียงนะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ For English, please press nine. สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบาย
ลำโพงบนใช้งานได้นะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ
มิจฉาชีพเหล่า
แล้วก็ลำโพงล่าง
ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก เปิด
ใช้งานได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ